ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ ค่ำคืนนี้เชนาอยากชวนคุณมาใช้เวลาด้วยกันเพื่อทบทวนบางสิ่ง เราอาจจำได้ว่าต้องถวายอะไร ต้องวางตรงไหน ต้องเผายังไง แต่เคยคิดไหมว่าคนที่อยู่ตรงแท่นนั้นไม่ได้ไปไหนเลย ปุโรหิตต้องอยู่ใกล้ควันไฟตลอดทั้งวันต้องเห็นเลือดทุกเช้าทุกเย็นและวันเทศกาล ต้องแยกไขมัน ต้องแตะเนื้อ ต้องไม่ลืมล้างมือ ต้องอยู่กับกลิ่นของการถวาย เหมือนกลิ่นไฟติดอยู่บนผิวหนังทุกวันในชีวิต พระเจ้าทรงเรียกพวกเขาให้ไม่ใช่แค่มองแท่นจากระยะไกล แต่ใช้ชีวิตใกล้เข้าไป จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของแท่นนั้น เพราะการถวายที่แท้จริงไม่ใช่แค่ถวาย แต่คือคนที่ยอมถูกถวายทั้งตัว บางคนอยู่กับพระเจ้าแค่วันสะบาโต บางคนเฉพาะตอนมีเวลา แต่ปุโรหิตต้องอยู่ใกล้พระเจ้า แม้ในวันที่เหนื่อย แม้ในวันที่ใจยังไม่พร้อม และนั่นคือภาพของการทรงเลือก ที่ไม่ใช่เรื่องของสิทธิพิเศษแต่คือการยอมอยู่กับกลิ่นไฟเพื่อรับใช้พระองค์ คุณเองอาจไม่ได้อยู่หน้าแท่นจริงๆ แต่บางทีกลิ่นของความเชื่อฟัง กลิ่นของการวางใจในพระเจ้า แม้ยังไม่เห็นผลลัพธ์ ก็ยังติดตัวคุณอยู่ และเป็นเครื่องหอมฝ่ายวิญญาณที่ลอยขึ้นต่อพระพักตร์ไม่ต่างจากพวกเขาเลย พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่สะอาดแต่เลือกคนที่พร้อมจะอยู่กับไฟ เพื่อจะสะอาดขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความรักและพระเมตตาของพระองค์ และเฮียนาเชื่อว่าคนที่เคยเข้าใกล้พระเจ้า แม้ตอนนี้จะห่างไป กลิ่นบางอย่างยังติดอยู่ในวิญญาณของคุณ กลิ่นของการเคยถวาย กลิ่นของการเคยร้องไห้มันต่อหน้าแท่นนั้น กลิ่นของความร้อนรุ่มที่พระองค์เคยสัมผัสใจ คุณในวันที่ไม่มีใครเข้าใจยังจำพระเจ้าได้ แม้วันนี้คุณอาจไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวเองยังรักพระองค์อยู่หรือเปล่า แต่พระองค์รู้ว่ากลิ่นควันของหัวใจคุณนั้นยังไม่หาย พระเจ้าจำกลิ่นคุณได้ เหมือนพ่อจำกลิ่นของลูกในอ้อมแขน ต่อให้ลูกวิ่งหนีไปไกลแค่ไหน แต่เมื่อหวนกลับมาใกล้พ่ออีกครั้ง กลิ่นนั้นจะยังอบอวลอยู่ในอ้อมแขนเหมือนเดิม อย่าคิดว่าคุณหลงทางไปไกล อย่าคิดว่าคุณห่างจากพระเจ้าเกินที่จะกลับ เพราะกลิ่นควันนั้นยังอยู่และแท่นบูชายังไม่เคยดับ กลับมาเถอะไม่ใช่เพื่อถวายใหม่ แต่เพื่อให้ไฟนั้นกลับมาอุ่นหัวใจคุณอีกครั้ง